วิธี แก้ปัญหาโปรแกรมนะครับรีเซ็ตการตั้งค่าโปรแกรมแบบข้อมูลไม่หายนะครับ ให้เราเข้าไปที่การตั้งค่าครับรูปฟันเฟือง กดเข้าไป แล้วก็ให้หาคำว่าการจัดการทั่วไปนะครับตรงนี้ หลังจากนั้นให้เลื่อนลงมาล่างสุดนะครับ จะเจอคำว่ารีเซ็ต แนะนำว่าก่อนทำเนี่ยให้ชาร์จแบตเตอรี่ให้แบตเตอรี่เหลือเยอะๆก่อนนะครับหรือไม่ก็เสียบสายชาร์จค้างไว้ได้เลยนะครับ ให้เราเลือกไปที่รีเซ็ตนะครับ แล้วก็ให้เลือกรีเซ็ตการตั้งค่าทั้งหมดอันแรกนะครับ เลือกอันแรกก็พอนะครับ ย้ำว่าทำตามวิธีนี้ข้อมูลไม่หายนะครับ กดเข้าไป หลังจากนั้นให้เราเลือกตั้งค่าใหม่ครับ กดเข้าไปเลย แล้วก็ใส่รหัสผ่านล็อกหน้าจอนะครับ แล้วก็กดดำเนินการ แล้วก็กดรีเซ็ตครับ เนี่ย ใช้เวลาประมาณไม่เกิน 5 นาทีนะครับ ระหว่างนี้ก็รอได้เลย ตัวโปรแกรมมันจะทำการรีเซ็ตพวกโปรแกรมการตั้งค่าต่างๆนะครับ พอรีเซ็ตเสร็จปุ๊บ เนี่ยมันก็จะปิดเครื่อง1รอบนะครับ เพื่อคืนค่าโปรแกรมต่างๆนะครับ โดยที่ข้อมูลของเราไม่หายนะครับ ไม่ต้องกังวล ข้อมูลทุกอย่างมันจะอยู่เหมือนเดิมนะครับ หลังจากนี้ก็ รอเครื่องเปิดติดเข้าหน้าหลักครับ แล้วก็ลองทดสอบการใช้งานได้เลยครับ ขอบคุณครับ